New Toyota yaris ativ เรามีเข้ามาให้พี่ๆกันแล้วนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม มือเดียวประวัติศูนย์ ไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สไตล์ Ativ เป็นเก๋งนะคะ ซีดาน แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้ครบ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้น ใครกำลังมองหาอีโก้คาร์ไว้ใช้สักคันอย่าพาชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสอง ตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองคัดเกรด เอ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมแท้ ต้องที่นี่เลยนะคะ ทางร้านนะคะ การันตีได้เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับสิทธิพิเศษอัตราดอกเบี้ย เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันแนะนำมาดูที่นี่ได้เลย มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับสาวกอีโก้คาร์ ใครกำลังมองหารถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งานสักคัน ขอแนะนำคันนี้กับ New Toyota yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นให้ดูเลยสภาพสวยกริบมากๆนะคะ รถใช้ไปไม่ถึงปีเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะ สำหรับวัยรุ่นนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอีโก้คาร์เน้นประหยัดน้ำมัน โฉมหน้านี้ชนป้ายแดงกันเลยนะคะ อ่า การันตีได้เลย รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆอย่างแน่นอน ได้สภาพสวยกริบ น้องๆป้ายแดง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะ ทรงสวยสไตล์สปอร์ต ขับคล่องตัว บอดี้เล็กนะคะ กระทัดรัดนะ ขับง่ายจอดง่ายในเมืองใช้ในเมืองรถติดๆ ประหยัดน้ำมันกันไปเลย เดี๋ยววันนี้ตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายในนะคะ ว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียม กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ตัวสปอร์ตตัวนี้เป็นดำด้านอยู่นะคะ เหลี่ยมสันคม slope ตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ คัน เอทีฟ ทรงนี้ตักชอบมากๆ มันสวยมากเลยนะคะ ตั้งแต่มันออกเป็น new โฉม new เนาะ โฉม new ป้ายแดงออกมา คน คนใช้เยอะมาก คนขับเยอะมากนะคะ นี่ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ตัวจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกพับปรับเก็บไฟฟ้า แต่ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าของเขานะเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะคะเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงอะไรใดๆขึ้นชัดเจนนะคะ กระจกรอบคันไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนนะคะ กระจกเดิมแท้จากโตโยต้ามาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ มาในส่วนของล้อแม็กตัวนี้ค่ะ แม็กปัดเงานะคะ สองสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ติดมากับตัวรถเรียบร้อยนะคะ ให้ดูเลยนะนี่ค่ะ แม็กสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหา New Yaris ตัวนี้นะ เทียบระหว่างป้ายแดงกับมือสองนะคะ ลองมาดูคันนี้นะคะเผื่อถูกอกถูกใจนะคะ สภาพสวยกริบมากๆนะคะ ช่วงล่างนะคะล้อแม็กนะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ เดี๋ยวตั๊กพาดูตัวบอดี้ด้านใน ตัวนี้ที่สำคัญให้เป็น smart keyless มาให้เรียบร้อยแล้ว smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยด้วยนะ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานให้ดูกันเลยนะคะเบาะผ้าตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีขาดนะ ถุงลมนิรภัยรอบคันทั้งหมดเจ็ดใบนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ที่ตักชอบยาริสอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง ถุงลมนิรภัยตรงนี้ให้มาแบบไม่ห่วงกันเลยนะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ตะเข็บเดิมๆนะคะ สีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะคะ เดิมจากโรงงานเป็นการชุบ นะคะ ไม่ใช่การพ่นนะ สีจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะคะ เสาบีตรงนี้นะ ตะเข็บเดิมๆไล่กันมาเลยนะคะ ให้ดู แผงประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ คันนี้ใส่สครับเพจมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างนะ ซิงขอบข้างประตูเดิมๆทั้งหมด สีเฉดเดียวกันทั้งหมด แค่สีก็ดูรู้แล้วว่าไม่ได้มีการพ่นการเก็บมานะคะ นี่ตะเข็บเดิมนะยางซับเสียงอยู่ครบเลย คันนี้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ สนใจรถเพิ่งเข้ามายังว่าง ติดต่อหาตั๊ก ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะพี่ๆ บอดี้ด้านหลังก็กว้างนะคะ ให้ดูเลย คันนี้เป็นสไตล์เก๋งนะคะ นั่งสบายๆเลยด้านหลังสามท่าน อาจจะย้อนแสงสักนิดนึงนะคะ บอดี้ข้างหลังนี่ อ่า ให้ดูเลยนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งได้สบายๆเลยไม่อึดอัดนะคะ หลังคาเขาโปร่งนะ เอทีฟจะเป็นสไตล์เก๋งคล้ายๆ Vios นะคะ บอดี้ของเขานะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะคะนี่ ตะเข็บเดิมๆนะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยการเก็บสีนะ การชนหนักพลิกคว่ำไม่ต้องกลัวว่า อุ้ยทำไมรถปีเดียวทำไมเอามาขายนะคะ ไม่เท่านี้เองนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะพี่ๆ การันตีได้เลย ซื้อไปตรวจพบเจอว่าคันนี้มีซ่อมหนักมานะพลิกคว่ำมา เอามาคืนเลย ทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะคะ มาในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายของเขานะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้แล้ว กล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลย ได้ทะเบียนนี้กันไปเลย ห้า ขอไข่วอแหวน หนึ่งแปดแปดศูนย์ กทม นะคะ เดี๋ยวตั๊กเปิดด้านท้ายดู ค่ะ ซีลกระโปรงด้านท้ายเห็นไหมคะพี่นี่ค่ะไม่มีร่องรอยการเก็บสีอะไรใดๆนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ อะไรเดิมๆนะคะเดิมจากโรงงานกันเลยนะคะนี่ให้ดู บล็อกเดิมตะเข็บเดิมนะคะให้ดูกันเลยนะไม่มีร่องรอยการแกะการทำสีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะไฟบล็อกเดิมตะเข็บเดิมนะคะนี่ให้ตักให้ดูเลย รถ รถเพิ่งเข้ามาล้างแล้วจอดไว้เลยนะให้ดูตะเข็บเดิมๆนะคะ ไฟนี่ยี่ห้อไทโคยโตะนะคะ โตโยต้าใช้แบรนด์นี้นะคะโครงสร้างด้านในให้ดูเลย คานด้านในสีเดียวกันทั้งหมดนะคะไม่มีร่องรอยการพ่นสีการเก็บสีใดๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะด้านล่างมีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะยาริสตัวใหม่ๆเนี่ยจะไม่ใช่ยางอะไหล่แล้วนะคะจะเป็นตัวชุดปะรมยางฉุกเฉินนะตะเข็บต่างๆขึ้นชัดเจนนะคะไม่มีร่องรอยของน้ำขังนะคะสนงสนิมขึ้นอะไรใดๆนะคันนี้สภาพสวยกริบมากนะคะพี่ๆ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นสำหรับยาริสคันนี้นะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนล้อแม็กสวยมากขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะปัดเงาสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมนะคะเปิดให้ดูกันทุกประตูเลยนะคะว่ารถสภาพกริบมากๆโครงสร้างไม่มีปัญหานะคะหายห่วงกันไปเลยนะได้สีเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยนะคะนี่สติกเกอร์เดิมจากโรงงานหัวน็อตต่างๆอยู่ครบนะคะ เบาะเดิมๆไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนให้ดูเลย ไมล์ สองหมื่นห้าพัน ดูแป้นเบรกนะคะไม่มีสึกไม่มีหลอนะตัวนี้นะคะมี A Auto Off มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวระบบ ที อาร์ ซี Traction Control มีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะคะภายในหน้าจอทัชสกรีนปุ่ม Engine Start Air Digital Auto มีมาให้ครบเกียร์เป็นออโต้แบบ ซี วี ที เป็นแบบถุงเกียร์นะคะถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งกันไปเลยสำหรับคันนี้นะ เบาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วย ตรงนี้ค่ะหุ้มด้วย คอนโซลตรงกลางจะเป็นหนังนะคะ หนังสีน้ำตาลนะคะทั้งหมด ตัวนี้นะ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะไมล์ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรประหยัดน้ำมันสุดๆ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะบอดี้สวยขับในเมืองจอดง่ายขับง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันกันไปเลยเดี๋ยวตักพาดูตัวห้องเครื่องด้านหน้าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูกัน ลืมสตาร์ทเครื่องขออภัยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะนี่สตาร์ทเครื่องชึ่งเดียวติดเลยนี่ ไมล์สองหมื่นห้าพันนะคะนี่ให้ดูกันเลย อ่าไม่หลอกลวงนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ การันตีเลยตรวจเจอนะ มีชนหนักพลิกคว่ำไมล์ไม่แท้นะคะ เอามาคืนได้เลยทางร้านยินดีรับซื้อคืน ให้ดูในส่วนของกุญแจกันก่อนนะคะกุญแจของเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ระบบกุญแจ smart keyless นะคะพามาดูในส่วนของเครื่องเลย ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบนะ เก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ เพิ่มแรงม้าขึ้นมานะคะ ให้ดูตัวเครื่องเลยนะคะ ตัวเครื่องเดินปกตินะ ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกสะอักใด ๆนะคะ ระบบเครื่องระบบเกียร์ใช้งานได้ปกติระบบแอร์ทำความเย็นได้ดีนะคะ ตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่แผ่นเพจมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกจะอยู่ประมาณเสาบีนะคะ ให้ดูกันเลย หัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะไล่ลงมาเลยนะคะนี่แก้มด้านขวานะ ร่องรอยต่างๆนะคะ มาร์คเดิมๆจากโรงงานนี่ ลงมาร์คไปเลยโตโยต้านะคะ อยู่ครบเลยนะคะนี่ ไล่มาเลยในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ นี่ ซีลขอบข้างประตูนะคะ เห็นไหมคะซีลในขอบข้างประตูนะคะ เดิมๆแบบนี้นะตะเข็บเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการทำสีใหม่นะ ได้ความเดิมจากโรงงานนะคะเหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปเลยตัวรถเนี่ยจะเป็นการชุบสีจากโรงงานทุกชิ้นนะคะ ไม่ใช่การพ่นสีนะคะ ให้ดูกันเลย หัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตด้านในตัวหัวโช้คสปอนเมดอาร์คขึ้นชัดเจน มาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดไม่มีแกะไม่มีไขนะ ให้ดูนะคะ ตัวบล็อกไฟ ตัวด้านหน้านะคะ ตัวกิ๊บล็อกตัวคานด้านหน้า อยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยกริบมากๆนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ กับบอดี้คันนี้ สวยๆเลย New yaris ativ ของเรา ไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะคะพี่ๆ คันนี้สีขาวด้วยนะคะ ให้ดูเลยไฟหน้าสวยๆแบบนี้ ตอนนี้คือตัวสตาร์ทเครื่องนะคะ พี่ๆ คนไหนสนใจติดต่อโทรหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ มีเครดิตดีอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงเลย ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ตักยินดีให้คำปรึกษานะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเก๋งเข้าใหม่นะ เป็นอีโคคาร์ที่พี่ๆกำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะ เปิดมาเจอมาเจอถูกอกถูกใจนะคะ ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะ วันนี้ลากันไปก่อนที่ Yaris Ativ คันนี้ สวัสดีค่ะ